บุตรนี่ลง
เย็นช่อเลยเนาะเออมันเปียกตีนนะมัน สบายดีพี่น้อง
มืดก็คืออยู่
มื้อนี้ก็อยู่กับบ้านพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวมัดข้าวคนข้าวซอยครอบครัวเขาแม่ซอยครอบครัว เที่ยงแล้วพี่น้องเขาก็สิหากินเนาะ
โอ้จารุสัน
สำหรับลูกสันแดดบ่ มาเก็บปลาพี่ จักได้บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
กูพูดอุ้มบังหลาลงปูเฮ้ย
ลงพวก
ไปอุ้มมันไป
ตลาดไป มาพอผมนะ เออพอผม ลูกก็ห้องก็นอนตื้อ
ป้า เออสีทางเพื่องขึ้นอันนี้อีกว่าจังเอาไปเมียนพี่
เออเที่ยวขึ้นเที่ยง ลูกก็ให้กระดอกกระถางนี่สองขนมเฮลาเฮลาอยู่
อยู่กับเบอร์ยักษ์ เอาอ้ายผู้กระแพง กระแพงเอาอ้ายนะ
ปลาดุกกับปล่อยมันอยู่ด้วย
ปลาดุกกระปอย
ปล่อยในนี้
เดี๋ยวเขาจะกินกับปลาดุกมันเลยพี่ อะไรมันคือเงี้ยห้ามากิน
ปลาดุกแล้วกินได้
มันปลาดุกกับตัวกิน
หมักปลาดุก
มีให้กินแล้ว มาพี่ลูกมาอยู่ห้องพี่มา
เพิ่มเติมก่อน
ยืนยืนอยู่แล้ว
มันส่งได้ป่าเลยเนี่ยขนาดเนาะ
ไปกินแล้ว บ้านนี้ห่างท้องสิแคแลน เอ้า
เอาละบ่
โอ้ ขี่งัวไปทางหนึ่งคนไปทางหนึ่ง
นอนก่อน ปืน
<laughs> นอนประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อยากได้ก็
ร้านขึ้นเที่ยงเลยตึ๊บตับตึ๊บตับ
เอาปืนไปให้ได้ด้วยนะ
เดี๋ยว บิ๊ก
ปืนลูกปืน
ว้า
ปะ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 คู่นี่เอาปืนนะลูก
โบได้เลยดอก
เออแม่นอยู่นะอยู่เนาะ คือน้ำบก
ฟ้า
โอ้ย
โอ้ยตัวหนึ่งตัวนี้ได้
โอ้มันเข่าสลาม
วุ้นเก็บเป็นน้องๆเลย
ลองช่วย
มันยังบ่ได้ปลาลูกมันยังบ่ได้ปลา
มีที่กินแล้ว
บาด ตึกเป็ดกันได้
ที่เก็บก็ได้บ่
ตึกเป็ดแล้วก็ปล่อยได้เยอะเลยนะ
โอ้โห
ป้าอ่อน
โอ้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 ยิงอยู่เลยยิงอยู่เลย อยู่
ออกไปเลยก่อนออกไปเลย
อันยังวะเอิ้นยังวะ ระเบายิงเลย ระเบาจะยิงเลย ยิงอยู่แล้วเร็วยิงอยู่ ติ้ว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 
ไหน ป่าโอ้ย มีแต่หอยขี้หนู
เก็บเอาเลยห้อยนะ
เดี๋ยวนี้เขาจะพูดขึ้นมาแล้วเขาก็ปลามันตายในหอย
ส่งผัดบอกแก้
เจ๊เนาะ เจ๊เนาะ
ให้ผัดเปียกนะฮะ
ปึ๊บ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 คือว่า ได้บ่หลายนะ 10 โตก็พอ
ระวังปลาระวังปลาไหลไปเด้อ
ฝาก
ระวังปลา
อะไร
ว้ายไป
นี่แหละ ลงดิ มาลงมาลงมากับตานี่
ชื่นใจดิชื่นใจดิ โดย
น้ำเงินขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้ำตื้นๆมันแสดงเฮาใส่มันตื้นโอ้
บี บี บี
โอ้ยน้องนี่ป่าจะลึกตื้อ
บี
เดี๋ยวนี้เห็นจะโตจ้ะ ขอป่าเด้อ2 บาทยังบ่ได้โต โอ้ยมันตื้นเนาะนี่
นะ นะ โอ้ย เอาไปเห็นยังมัน
มันลงมาทางนี้หนานะ
บี
โอ้น้องจะรู้
โอ้ย
โอ้คือว่านนี่คือม่อง ที่โง่เราลงนี่คือม่อง
กูจะก็ไปไล่ออกมาก่อนดิ ป้ายังนะ โอ้ยป้าโตเก้า
เขามัน ปลาเขามัน
เอาใส่ขู่เสีย
เอาแล้วไปปิ้ง ฉันบ่ได้กิน นะพี่น้องตัวแรกแหงมาเนาะ นี่มันย่านบักหลานี่ว่าคือปืนใหญ่ก็ได้
เดี๋ยวกันยัง
อายุเขาไปไล่ปะ
ตัวขี่กระปุกเอง นะโถลูก
อายุไป
ไปไล่ออกมาแต่สลามนะ
มา ทำอะไรอยู่
No, no,
แม่บ่ได้บอกบังคับแม่บ่ได้บอกบังคับ
no, no,
เอาออกบ่นี่นะ ไปไล่ออกมาก่อนเหรอฮะโอ้มั่ว
เอาบ่เฮ้ยเสียมาปลูกนี่
ปลูกใช้
น้องใหญ่เด้
บ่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  มันสิตึกปลาเนี่ย แพง เก็บมาในหอยนี่นะลูก หอยนะ สามสี่ เก็บเอา โอ้ยลบออกมา เนี่ยแพงนะ
ลงมาเลยแม่อยู่
เอาใส่ขู่น้ำไอ้ หอยคือสิลายนะงุ้มมาหอยนี่สิ
งูก็ปลาบ่ เอ๊ะนี่ ได้แล้วตัวนึง
โอ้ยอยู่หันแล้วบักลายอย่ามาลูกมันเปื้อน
มันเริ่มออกมาแล้วมันเริ่มออกมาแล้ว
เออเอาขู่มาใส่ลูกเอาขู่มาใส่ ปลาลูกปลา
เริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว อยู่ในป่า
เอาขึ้นมาเพิ่งลูกมันสิตกน้ำยับขึ้นยับขึ้นยับขึ้นมันสิตกน้ำไป ยังอยากหวานอยู่หวานบ่ได้อีกอะโอ้ย
ได้สามตัว เข้าไปหาไหลปลาพี่น้อง ลุงเพิ่นสิใส่ มอง ตึกแฮมบ่ถือใส่มองไล่เบิ่งบาน เดี๋ยวให้หลานสาวจับให้พี่น้อง ปลาเข้าไล่ปลา พายุปั๊บ
โอ้ย ยังมากลางมองเป็นไหลเลย
จะไล่ออกมา
มันก็ออกมาทีแล้วอ่ะ โอ้อยู่เอ้ยนะนะมันก็เห็น เฮ้ยเฮ้ยเอาเปียกว่าแล้วนี่ ว่าหนาวเด้ ไอ้พี่แป้งเอาขอดู นั่นเบิ้นนั่นเบิ้น ยืนให้แล้วลูกยืนให้แล้ว ก็โอ้ย คนทาง โอ้ยเต็มโมงแล้ว ไปนี่มอนอยากได้ไปใส่น้อง
เออ เอาแล้ว
เต็มมองแล้วบ่
ที่จะได้กินอยู่บาทนี่
ใช้มองเขานะ
โอ้
ปิงโป้
นี่แต่ป้าข้าวมัน
มาบ้านนี้
เพาะ
เอามาทั้งนะ
อายุเอาทางไปให้ อะลูกอ่ะอายุลูก อายุไปใส่ป้าบางทำถาเอานี่แล้ว เออไปตากินอยู่เนี่ย <laughs> จินตึกตีตึกอยู่เบิดมือบ่ได้เด้อ <coughs> ปิดตีมาปอดน้ำลุงก่อนตีเลย ตัวบ่มีแนวใส่
พดนี่มันก็มาทื่ออยู่นี่ไปสั่นแล้ว
กู้เป็นพ่อเนาะ พอแล้วมีจ้า
เอาโลดนะ ก็มีกินมื้ออื่น
โอ้โหมือจะเจอมือ สู้เลยพี่น้องเลย
เออเจ้าหน่อยอยู่เอามาให้ ถังหมอดิ
โอ้ย กินเนื้อ
เออจ้าเอ้ย
กินอะไรแท้
2 4 5 6
ปูน โอ้ย กินอะไรแท้
พอเอ้ยพอเอ้ยเอาถูกมาให้แน่
ไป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 
อยากได้คู่
ไปรถไปไปขึ้นไป
อุปกรณ์เพิ่นสิตกน่ะ <coughs> พอกินบ่ เอาบ่ได้ยะแน่มันก็ยะ
ผมมีเห็นได้ปลาเฮาหมันเนาะ
พี่เรา
เขาก็ตึกอยู่เห็นปลาเฮาหมัน
เห็นอยู่ไหน
เห็นอยู่บ่
เอาปีนเอาลูกเอา แก้ออกก่อนไปแก้อยู่เตะ
ปลาก็มีแต่หัวโอ้
ป่าเพื่ออันนี้นะ
ปลาขาวมัน
ปลาหามันคันวัวเขามาลงนะ3-4 โลผู้ใด
ไปปลาข้าวหมันมามือผัดมือน้ำผัดได้แต่ปลากระเทียม
มันมีโล่งแล้ว เลี้ยงปีต่อปีให้กินน้ำก็แห้งเนาะ
เอาคุยข้าว
คันว่าน้ำมีแห้งนะ2 ปีนี่ห้อย
เลี้ยงปลามีได้เชื่อได้เหนียว
ยังลูก
โอ้ไม่เทลูก
ดู พอเปียกพอเปียก ปลดอยู่ปลด
เอามาพัดเสื้อผ้าก็
โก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 
เอาเย็นเย็นเนาะ โอ้ย
ลมก็ลม มืดก็มืด
มีห้องโหมัน
จ้ะ เบิ่งหาขาตั้งกล้องก่อนพี่น้อง มัดได้2ไห้ ไห้หนึ่งข้าเก้า ตอกประมาณ300ไห้เดียวนั่นแหละ เป็นมืดเนาะมื้อนี้เนาะ
มืดซุมื้อนั่นแหล้ว
เออ แต่ว่าลมมันก็แฮง วานนี้ก็มืดแนวนี้แหละ แล้วก็อามาแป๊บหนึ่ง แต่ว่าลมก็ลมได้ตก ทั้งตกทั้งลม
เอาตอนบ่ายนะ ตาซองขึ้นไปทางเนินน่ะ เรามืดแท้
เฮ็ดแล้วกิน กิน
กิน กิน
แล้วแต่ เฮ็ดโลดนะ แนวง่ายๆ โลด
แซ่บ เอาให้คนกินแซ่บเนาะ
โอ้ย มีกินดอกก้อย เฮ็ดโลด แล้วแต่ผู้เยอะ โอ้ย สิกินปลากระป๋อง เพิ่น โอ้ย ใครกินแล้วเลยปลากระป๋อง
ปลานี่บ่กินบ่
เออ มัน
บ่กินปลากระมัง กินปลาตะเพียน
กิน บ่ได้คาร่ำ มือบ่อยาก โอ้ย คาร่ำก็เริ่มไม่ใช่ มือบ่อยากซื่อๆ
ค้ำมื้อนี้นะ
พกค่ำบ่มื้อนี้ ไหวเนาะ จะนอนนาเทงนี่พี่เอ้ย
แล้ว
บอกกันแล้วว่านอนนาเทง
เอามาแล้ว
ในญาติที่ได้ที่นั่งเขา
ผีในใจ
ยามฝนตกมา สปอตไลท์ใต้อยู่ตรงนี้เนาะ ยามฝนตกเราปิดไฟเบิ่ง คนมาหาก็จ้าอยู่กับมันจับคลื่นช่อง
นั่นได เพิ่นออกมาเฮ็ดหยังเนาะ เว้าไป
คือกันเลยนะ
เปิดสปอตไลท์แล้ว ฝนฮาวจ้วะ บัดสององค์นะ พอมืดตึ๊บอะนะ ตา เอิ้น ตาบ่ว่านายกับเพิ่นแล้วบ่ กับตาเนาะ ลืม นายกับตา เปิดสปอตไลท์ ฮาวจ้วะว่าซั่น เออ ฮาวแต่ฝน บัดสององค์น่ะดำปึ๊ด
ล้างแค่บัดไปล้างน้องเก่า
พุ่นเด้อ คักเลยเด้อบาดนี้
เสื้อให้มา เสื้อแขนยาวก็มาให้ตัวเดียว
ลืมเอามา บ่ได้เอามาหลายโตเนาะ คลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี